วันนี้ผมจะมาเล่นสายเครื่องบินชิบหายแอร์ไลน์นะครับ แรกเราต้องซื้ออะไรก่อนแรก
ชอบใช้ไม่อยู่เนี่ย
ได้อยู่ตอนนี้พี่ดัก ตอนนี้ผมกำลัง ตอนนี้ไอ้นี่อันนี้ก็คือลูกค้าแล้วนะครับลูกค้า ลูกค้าสายแอร์ไลน์ อืมโคตรเทพ นี่เราควรซื้อนี้ด้วยนะครับ
อบิตี้หรือไง
รถติดรถติด
พี่หมอนนะคะ เอาติดด้านหน้าเลยพี่ติดด้านหน้า
ไม่ไม่ไม่ พี่ว่าควรติดด้านหลัง
สายเครื่องบินชิบหายแอร์ไลน์ ถ้าเราไม่มีไอโป้อะ
ใช่ นี่ ตั้งชื่อ เดี๋ยวพี่ขอตั้งชื่อสายการบินนี่ก่อนชิบหายแอร์ไลน์
เรารู้วิธีขับไหมพี่นัท อันนี้เราคือเซียนตัวจริงแล้วนะพี่นัท
ขาย
จะเอาไปขับด้านหลังเล่นเหรอพี่นัท
ไม่ให้มึงขับ
ขับเพื่อนจะเอาไปแบบ เล่นรถ
เอาล่ะนี่เราได้เราได้
ขับ เรา
นี่ไปแล้ว งงกว่าเดิมอีก
จับ
เอ้ยจะมาละ
ทำดิ
ไอ้เหี้ยเล่นยากชิบหายเลย ตอนนี้สายเครื่องบินชิบหายแอร์ไลน์กำลังเริ่มขึ้นแล้วนะครับ
ท่านหยุดก่อน จับก่อนท่าน
เออพี่ว่าพี่ว่าพี่อยู่ข้างหลังเหมือนเดิมดีกว่า
ถึงเราจะเป็นอย่างนั้นแต่เราก็ยังเซียนอยู่นะ
ผลิตยังไงผลิต
ท่านหยุดนั่ง
โคโคแอร์ไลน์ได้จาก นั่งนั่งนั่งก่อนนั่ง นี่ ก็นั่งนะครับ เราเราแค่นั่งบิน
ใช่ยังสั่นนะพี่นัท
ไป เอาแล้วทำไมมึงนั่งเออแล้วเอาทำไมมึงดีดวะ มึงว่าเอาเอานี่ ไม่ผิดไหมไหม
สายเครื่องบิน
แหม ไปไป เนี่ยยาก
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ชิบหายอะไรเนี่ย
แค่ได้ที่หายทุกทีไอ้เหี้ย
เกลียดเรื่องกันเลยเนี่ย
มีเกิดตอนอาทิตย์แต่แม่งควบคุมยากอ่ะ
แต่เราคือคุณยากนะ ถ้าไม่รู้เหรอเป็นเซียนโปน
โบตัวปลอม
พัด ถ้าแค่นั่งเดี๋ยวเราขับเลย พัด แบบถ้าแค่แค่นั่งเดี๋ยวเราขับเลยพี่พัด
มาได้ละโอเคกลับมาเป็นเหมือนเดิมละ
มาไม่ได้ขับไปยาวๆเลย
สายซึกโอเค
หัวเหลือง
ยากมากเลย
หนึ่งกิโลใช่ไหม
อี กว่าจะได้ นี่อัดจริงนะครับไม่มีตัดแค่ จะไม่มีตัดเลย อู้หมู่บ้านใหญ่มาก
แวะไหม
ไม่ แค่นี้ก็พอละ
ถ้าว่านั่งเสียงอะไร
โอ้มีหมาด้วย
มีข้างล่างมีหมาป่า
ใช่แต่แต่มีเกย์ด้วย
ใช่ถ้าลงหน่อยลงหน่อย
หมาที่ ไม่มันมีเกย์
มีหมาป่าเทียมด้วยเหรอ
ตัวหนึ่งปืนที่ ตอนนี้พวกเราก็มี เครื่องบินแล้วนะครับ
สายการลิน
ไม่
หายแกลาย
ไม่ใช่สายการบินเซฟหาย ข้าสุดยอดแอร์ไลน์ ทุกทีไอ้เหี้ย
ขับ ซาซ่าเราขับเราใช่ว่าเราขับเร็วไหมพนัท
อุ้ยเกย์มานั่นฝูงเกย์นี่นะ
ถ้าเรา
อะไรพี่คนเนี่ย วันนี้ผมจะมาจบเกมด้วยโปรดูกันนะครับ ว่าเราจะไปได้ไหม
พัดไปขึ้นขึ้น ถ้าเราอยากลองขับบ้างอะพี่นัทได้ไหม
โอ้ เคยขับแล้วนี่พี่ ไปสิ มันจะมืดด้วย ถ้าสู่เกิดกว่าจะไม่ดีอุ้ยเดี๋ยว นั่นมันฝูงเกย์ใช่ไหมผมไม่ใช่ เอาล่ะตอนนี้เครื่องบินชิบหายอะไรกำลังท่องอยู่บนฟ้านะครับ ท่านโปรดรัดเข็มขัดด้วยนะครับ รัดเข็มขัดหรือยังพี่
ง่ายอะ
เอาเมื่อสายกันด้วย เอาละโคตรที
แต่เราขับได้ไงพี่นัท
ไม่รู้อะ
ถ้ารัดผือปล่อยมือทีเดียวอ่ะ
ตอนนี้ลูกค้าเราก็คือแคทนะครับ เนี่ยชื่อแคทชื่อแคท ตอนนี้เราจะตายหากันไม่ ไหมนะครับดูกัน เดี๋ยวตัดไปใกล้ๆ
มา
เฮ้ยตอนนี้เราก็
ไอโบ มึงอย่า
เฮ้ย
มึงอย่าทำตัวเซียน ไอโบ
เอ้า
ไอโบมึงตัว
ได้แปดหมื่นเมตร
มาเลยพี่ พี่เนี่ย
อันนี้ของจริงนะพี่นัท
ของปลอม
เอาข้างหน้าของปลอมเหรอ อ่าข้างหน้า safe zone ของปลอมใช่ไหมนัท
มาละโอเคแล้วก็ เฮ้ยอย่านะ เยส
อ่าพี่นัทเดี๋ยวเราขับ
มามากลับมาละโอเค ไหนเขาดูหน่อยดิ เฮ้ย
โอ้พี่นัทเรามาถึงของจริงแล้วอ่ะ
วอฮอปมาดิ
โอเค ว่าอะไร
<laughs>
มาดึง มันมันบินยากอ่ะ
คืนแดง เอาพี่นัท
เร็วเร็วเร็วโอเคเฮ้ยโอเคหนึ่งสอง โอเค ตอนนี้เราก็โบกกันแล้วครับนี่จบเกมครับ เอาจอดได้ด้วยโอเค ผมได้ไปดูที่จากพี่คนนั้นมานะครับทุกคน นี่ทุกคนซื้อ
จะได้ตัวบัตร
เฮด
ที่ร้านจะได้ตัวบัตรแน่เลย ได้ไหม
ตอนนี้เราก็มาแล้ว
ห้าบาท
มาดูกันนะครับว่าเราเดี๋ยว
นัทมีเป็นเด็กไหม
อะไรพี่
อ่าเราบอกนะครับเลยว่า ข้างหน้า
ตาย
โก้
ตายไป ตามไปเลย นี่ตายซะทุกคนตาย แต่นี่คืออาการฮิโร่ตัวจริงไงล่ะ แห่งฝูงหมาป่าเก เฮส นี่ว่าแต่เราได้เราได้เราได้สู้บอลกับเทล่าไหม เราได้สู้บอลกับเทล่าไหม ใช่บอลเทล่า มาอีทเร็ว เยสเราได้จบเกม เราได้จบเกมแบบที่โคตรตื่นเต้น
เกิด ดูเราดิ
ไปไป เออนี่ นี่คือลายพรางกองทัพหมา กองเก็บรอบ ตอนนี้เราก็อยู่ ใกล้แล้วนะครับ ใกล้จะสิ้นสุดแล้วบอสเทล่า เวลาก็บอกตอนนี้เกก็ขี่ยานบินด้วยกันนี่ ตอนนี้เราก็เห็นบอสเทล่าแล้ว ได้ได้ได้
ข้างหลังของ
ตอนนี้ตอนนี้เราก็ใกล้จบเกมแล้ว
บอสที่ว่าข้างหลังทางของ มีสายฟ้าที่ชอบปล่อยเฮ้ยก็จะปล่อยแต่เราทีเดียว
มันบอก ถ้าจบเกมได้
สองเฮ้ย
เอ็ด
เวลา
สิบ เก้าแปด
แปดเจ็ด
หก
หกห้า
สี่
สี่
สาม
สาม
สอง
สองหนึ่งศูนย์ไปเลย
ไป
เย้
งาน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 
สี่